ประเทศไทยในปี 2041 ได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการอาวุธยุทโธปกรณ์ทั่วโลก ด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ ขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาโดยศูนย์วิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศแห่งชาติ ได้รับชื่อว่า พญาครุฑ 2041 หรือพญาครุฑ 2041 ขีปนาวุธที่ผสานทั้งความเร็วพลังทำลายล้างและระบบนำวิถีอัจฉริยะ พญาครุฑ 2041 เป็นขีปนาวุธระยะกลางแบบไฮเปอร์โซนิก มีความเร็วสูงกว่าแมค 7 สามารถยิงได้จากทั้งรถยิงภาคพื้น เรือรบและฐานยิงอัตโนมัติที่ควบคุมด้วย AI พิสัยการยิงไกลถึง 2,300 กิโลเมตร และมีระบบหลบหลีกเรดาร์แบบพลาสมาสตีลซึ่งทำให้แทบไม่สามารถถูกจับได้จากระบบป้องกันภัยทางอากาศใดๆ หัวรบแบบหลายชั้น Multiple Independent Reentry Vehicle MIRV ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายหอลายจุดในคราวเดียว ด้วยพลังทำลายล้างระดับสูงทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่ได้ในพริบตา จุดเด่นอีกอย่างคือระบบนำวิถี AI รุ่นใหม่ล่าสุดของไทยที่สามารถวิเคราะห์สนามรบแบบเรียลไทม์หลบหลีกการสกัดกั้นจากระบบต่อต้านขีปนาวุธ และปรับเส้นทางบินอัตโนมัติเพื่อเข้าสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ พญาครุฑ 2041 จึงกลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงอำนาจที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางทหารของไทยในศตวรรษที่ 21 ประเทศไทยยังเปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนพัฒนาเวอร์ชั่นต่อไปที่มีความสามารถยิงจากอากาศยานไร้นักบิน โดรน Based Launch และการควบคุมผ่านดาวเทียม นี่ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธแต่คือความภาคภูมิใจของชาติไทย ที่แสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีระดับโลกได้อย่างแท้จริง